ท่าลดหน้าท้องล่างแบบนอนค่ะ เป็นท่าง่ายๆ แล้วก็เห็นผลได้ใน 14 วันค่ะ ก่อนดูอย่าลืมกดบวกไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปลดหน้าท้องที่เราลงในช่อง ถ้าไม่กดไว้อาจจะไม่เห็นนะคะ ซึ่งท่าพวกนี้เนี่ยคนที่ผ่าคลอดก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ดึงขาของเราขึ้นมาแบบนี้นะคะ เอามือยกขึ้นไว้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ เหยียดขาออกทีละข้างแบบนี้นะคะ ให้เราเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดแล้วก็กดหลังล่างไว้กับพื้นค่ะ ส่วนท่าที่ 2 เอามือไว้ข้างๆ แบบนี้แล้วก็แตะซ้ายขวาแบบนี้นะคะ และท่าที่ 3 ของเราจะยากที่สุดค่ะ ก็คือเหยียดขาออกนะคะ แล้วก็ drop ลง แบบนี้ทีละข้างนะคะทำทุกท่าค่ะ 15 ครั้ง แล้วก็ให้ครบ 3 เซตนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าทำท่าพวกนี้แล้วแบบหลังลอย เจ็บหลังแล้วก็ดูยากนะคะ อยากได้ท่าที่ดีกว่า แต่ได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันเนี่ยให้คอมเมนต์ให้ดาวนิดนึงค่ะว่าอยากได้ เพราะว่าถ้ามีกันเยอะเดี๋ยวคลิปหน้าดาวจะมีท่าที่สามารถแทนท่าพวกนี้ได้นะคะ แล้วก็เป็นท่าที่ง่ายกว่าไม่เจ็บหลังด้วยค่ะ ก็คอมเมนต์ให้ดาวนิดนึงนะคะ ก่อนไปอย่าลืมกดบวกไว้ด้วยจะได้ไม่พลาด